ผีคือสิ่งลึกลับในความมืดที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ในทุกๆประเทศ ทุกๆที่มักจะมีตำนานเกี่ยวกับเหล่าภูตผีปีศาจ วันนี้พี่นานาจะพาทุกคนไปร่วมค้นหาตำนานของเหล่าภูตผีปีศาจแห่งแดนอาทิตย์อุทัยกันค่ะ ตำนานผีญี่ปุ่น ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นักปราชญ์และศิลปิน นามโทริยามะ เซคิเอ็น ได้ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับภูตผีปีศาจของญี่ปุ่น ที่สิงสถิตอยู่ตามที่ต่างๆ เขาพยายามแบ่งแยกผีออกเป็นชนิดต่างๆ ตามลักษณะที่มันปรากฏร่างให้เห็น ซึ่งนับเป็นเรื่องยุ่งยากเอาการทีเดียว โดยเฉพาะโอบาเกะสามารถปรากฏให้เห็นได้สารพัดรูปแบบ นอกจากโอบาเกะแล้ว โทริยามะยังได้รวมเอาบรรดาผีปีศาจ ปอบ เปรต และอสุรกาย มาไว้เป็นพวกเดียวกัน เรียกว่าโยไก นอกจากนั้นก็เป็นผีประเภท วิญญาณของคนตาย ซึ่งมีชื่อเรียกว่า ยูเร โอบาเกะตามความหมายของมันก็คือผี ปกติจะอยู่ในรูปของกลุ่มไอหมอกประหลาด สีดำที่ล่องลอยไปตามท้องถนนยามค่ำคืน ซึ่งเมื่อโอบาเกะเข้าสิงสิ่งใด ไม่ว่าคน สัตว์ สิ่งของ สิ่งเหล่านั้นก็จะกลายร่างเป็นผีไปในทันที เช่น ถ้ามันเข้าสิงร่มเก่าๆ ที่มีอายุกว่าร้อยปี ร่มนั้นก็จะถูกกลุ่มไอปีศาจอาบจนกลายเป็นดวงตาใหญ่โต สยะยิ้ม หรือที่คนโบราณเรียกว่าผีร่ม ส่วนเวลาปรากฏตัวของโอบาเกะนั้น ส่วนมากจะเป็นตอนกลางคืน มันจะล่องลอยไปในท้องถนนยามค่ำคืน และพยายามหาร่างสิงสู่ วันดีคืนดี ชาวบ้านมักจะพบเกวียนเก่าที่ไม่มีคนขับ วิ่งไปตามท้องถนน นั่นก็คือที่สิงสู่ของวิญญาณร้ายเหล่านี้ โยไกเป็นศัพท์ที่ใช้เรียกเหล่าภูตผีปีศาจและอสูรกายที่มีมาแต่ช้านาน ซึ่งแหล่งที่อยู่เดิมของเหล่าผีพวกนี้คือขุมนรก มีบันทึกเรื่องราวพิสดารอยู่ตามบันทึกญี่ปุ่น เหล่าโยไกนั้นมีทั้งแบบหน้าตาตลกขบขันไปจนถึงน่ากลัวจนขนหัวลุก ยูเรเป็นวิญญาณของคนที่ตายไปโดยไม่ทันได้ดับจิต หรือที่เรียกกันว่าผีตายโหง ด้วยจิตคิดพยาบาท ดั่งไฟสุมของดวงวิญญาณ ทำให้ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ มีตำนานวิญญาณของหญิงสาวที่โผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำเก่า เล่าขานมากมาย สร้างความหวาดผวาไปทั่ว ยูเรนั้นมีอยู่ทั่วทุกแห่ง ไม่ว่าจะตามสนามรบเก่า ซึ่งยูเรเหล่านั้นจะเป็นชายชาตินักรบที่ตายอย่างสมศักดิ์ศรี วันดีคืนดี ชาวบ้านที่เดินทางผ่านสนามรบเก่า ก็จะพบเห็นเหล่ากองทัพผีซามูไรพุ่งรบกันอย่างไม่รู้แพ้รู้ชนะ ตามท้องถนนทั่วไปจะเป็นยูเรที่ตายในอุบัติเหตุทำนองเดียวกับผีตายโหง และเหล่าสัมภเวสีที่ล่องลอยไปตามที่ต่างๆ รอวันผุดเกิด เวลาเหมาะสมที่ยูเรจะปรากฏตัวนั้นคือหลังเที่ยงคืน แต่ยูเรบางตนก็สามารถปรากฏตัวลางๆได้ในเวลากลางวัน และยูเรส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิง เพราะผู้หญิงนั้นมีความอาฆาตพยาบาทที่น่ากลัว การาสุเทนกุ มักจะลงโทษคนชั่วและผู้นำทรราช สามารถเรียกพายุได้ เป็นสมุนของไดเทนกุ การาสุเทนกุ หรือนกสามขา ความเชื่อเรื่องนกสามขาที่มีอยู่ทั้งในแถบญี่ปุ่นและเกาหลี โดยทางญี่ปุ่น เชื่อว่าการาสุเทนกุมีภาพลักษณ์ของปีศาจร้าย และมักจะสร้างพายุเข้าโจมตีผู้คน ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ถูกพายุถล่มบ่อยครั้ง การาสุเทนกุเป็นข้ารับใช้ของไดเทนกุ ซึ่งมักปรากฏภาพของไดเทนกุที่ล้อมรอบไปด้วยการาสุเทนกุ บางความเชื่อนั้นเชื่อว่าการาสุเทนกุไม่ได้เป็นผีร้าย ทั้งยังเป็นปีศาจที่รักสงบและสุภาพ แต่การกระทำร้ายๆนั้นเป็นเพราะการาสุเทนกุต้องทำตามคำสั่งของไดเทนกุ ตามความเชื่อการาสุเทนกุมีแต่เพศผู้จะอาศัยอยู่ในป่าลึก เป็นผีที่คาดเดาไม่ได้ ตามเรื่องมักจะเล่าถึงพฤติกรรมที่คาดเดาได้ยาก บางครั้งมันจะลักพาตัวเด็กๆไปทิ้งไว้ในป่า แล้วเฝ้ามองเด็กที่หลงทางอยู่ในป่า แต่บางเรื่องเล่าผู้คนก็บอกว่าเมื่อใดที่หลงป่าให้ขอร้องให้การาสุเทนกุช่วย แล้วมันจะนำทางออกจากป่าให้ การาสุเทนกุยังชอบปล่อยข่าวลือสร้างความวุ่นวายให้มนุษย์ แต่บางคนกลับเชื่อว่าการาสุเทนกุชอบสงคราม อีกทั้งมันยังเชื่อว่ามนุษย์ไม่ควรมีอำนาจมากเกินไป การประท้วงหรือสงครามในสมัยก่อนจึงมักโทษว่าเป็นฝีมือของการาสุเทนกุที่ปล่อยข่าวลือ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเล่าว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งที่สายตาย่ำแย่มาก เล็งอะไรไม่เคยแม่นยำ แต่ถูกการาสุเทนกุเข้าสิง และในฝันการาสุเทนกุได้สอนวิชาดาบให้กับหญิงสาวคนนั้น จนเธอกลายเป็นนักดาบที่ร้ายกาจและมีชื่อเสียง บางข่าวลือก็เล่าว่าเหล่าชิโนบิหรือนินจา คือเหล่าผู้ที่ได้รับการฝึกฝนวิชาการจากการาสุเทนกุ กัปปะเป็นผีญี่ปุ่นชนิดหนึ่ง เป็นผีจำพวกพรายน้ำ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกบ ตัวสีเขียว แต่มีกระดองเต่าอยู่ข้างหลัง เท้ามีพังผืด ทั้งเท้าหน้าและเท้าหลัง จมูกแหลม มีลักษณะศีรษะที่แบน และกลางกระหม่อมไม่มีผม เป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ตามหนองน้ำ หรือแหล่งน้ำต่างๆ เชื่อกันว่าอาหารที่กัปปะชอบ คือแตงกวา กัปปะชอบเล่นซูโม่ เพราะมีพละกำลังเยอะ ลักษณะพิเศษคือ มีจานอยู่บนหัวไว้เก็บน้ำ ซึ่งน้ำจะทำให้กัปปะมีพลังพิเศษ และมีพละกำลังมากขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าสูญเสียน้ำไป กัปปะจะอ่อนแรงลงอย่างมาก ถึงขนาดที่ไม่สามารถขยับตัวได้เลย ถึงแม้ว่ากัปปะจะมีรูปร่างพอๆกับเด็ก แต่ก็เป็นผีที่เอาชนะได้ยาก มันมีปากแหลมเหมือนนก ผิวเป็นเมือกลื่น อาจมีสีเขียว น้ำเงิน หรือแดง มีขนดกทั่วตัว แขนขาของกัปปะยาวและยืดหยุ่นได้ เมื่อกัปปะขึ้นจากน้ำจะหมดฤทธิ์ จึงใส่น้ำไว้บนศีรษะที่แบนราบของตัวเอง ดังนั้นเมื่อพบเจอกับกัปปะ ให้ก้มคารวะ เมื่อกัปปะคารวะตอบ น้ำบนศีรษะจะหก ทำให้หมดฤทธิ์ และอีกวิธีก็คือให้เขียนชื่อตัวเอง ลงไปในแตงกวา แล้วขว้างลงไปในแม่น้ำ เมื่อกัปปะมาเจอแตงกวานี้เข้า ก็จะกินอย่างเอร็ดอร่อย และก็จดจำชื่อที่อยู่บนแตงกวา คราวหน้าบังเอิญต้องเจอเจอเจ้าของชื่อ กัปปะก็จะไม่ทำอันตรายอะไร กัปปะมีความอันตรายเช่นเดียวกับผีรายอื่นๆ มีเรื่องเล่าอยู่เสมอๆว่า กัปปะเคยหลอกล่อให้คนลงไปในน้ำ มักจะลากม้าหรือเด็กๆ ลงแม่น้ำจนจมน้ำตาย ความเชื่อเรื่องกัปปะมีกระจายไปทั่วประเทศญี่ปุ่น มีตำนานเล่าว่ามีช่างไม้ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง ชื่อฮาดาริ จินโกโร่ อ้างว่าเขาโยนตุ๊กตาไม้ที่เขาทำลงน้ำกลายเป็นกัปปะไป อีกตำนานก็เล่าว่าเดิมกัปปะเป็นเทพที่ดูแลแม่น้ำลำคลอง แต่เมื่อมนุษย์เลิกนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กัปปะเลยตกชั้นเป็นเพียงภูตผีธรรมดา ปัจจุบันเรื่องราวของกัปปะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ ละคร หรือการ์ตูนต่างๆมากมาย เช่นตัวละครซูเนโอะในเรื่องโดราเอมอน ก็นำมาจากกัปปะนั่นเอง โดยมากแล้ว กัปปะที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ มักจะไม่มีภาพของความน่ากลัว หรือเป็นอันตราย ซึ่งต่างไปจากความเชื่อดั้งเดิม คาไมทาจิ คาไมทาจิเป็นภูตลมในตำนานความเชื่อญี่ปุ่น จึงเคลื่อนไหวได้รวดเร็วเหมือนสายลม เรื่องเล่าเกี่ยวกับคาไมทาจิมีอยู่ว่าผู้คนที่ขึ้นไปบนภูเขาบางครั้งจะพบกับลมหมุน เมื่อลมหมุนผ่านไป เขาก็พบว่าตัวเองมีบาดแผลแต่ไม่รู้สึกเจ็บ คาไมทาจิอาศัยอยู่ในลมหมุน มีอยู่ด้วยกันสามตัว มีพฤติกรรมคือ ตัวแรกจะชนเหยื่อให้ล้ม ตัวที่สองจะฟันเหยื่อให้เป็นแผล ส่วนตัวสุดท้ายจะทายาให้เพื่อห้ามเลือดและระงับอาการเจ็บปวด แต่การจู่โจมบางครั้งก็สร้างบาดแผลร้ายแรงและเจ็บปวดกว่าที่คิด ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทำไมคาไมทาจิจึงมีพฤติกรรมเช่นนี้ คาไมทาจิจัดว่าเป็นอันตรายกับมนุษย์ เพราะมีบางเรื่องกล่าวว่าผู้ที่พบปรากฏการณ์คาไมทาจิบางครั้งไม่ได้ถูกฟันครั้งเดียว แต่จะถูกฟันแล้วทายา แล้วถูกฟันซ้ำๆอีก ซึ่งนับว่าน่ากลัว เพราะคาไมทาจิมีนิสัยชอบต่อสู้ ซาชิกิวาราชิ เป็นเทพอารักษ์ ที่เป็นเด็กส่วนมากจะเป็นผู้หญิง ถ้าอยู่บ้านใครก็จะนำความมั่งคั่งมหาศาลมาให้ แต่ถ้าจากไปความมั่งคั่งที่นำมาจะมลายหายไปจนสิ้น ตามความเชื่อส่วนมาก ซาชิกิวาราชิ มักจะอยู่ในรูปเป็นเด็กผู้หญิง อายุราวๆ ห้าถึงสิบสี่ ปี อาศัยอยู่ตามห้องของบ้านที่เก่าๆ ตามอาคารต่างๆ บางครั้งก็จะวิ่งเล่นจนผู้อาศัยได้ยินเสียง บางครั้งจะออกมาเล่นกับเด็กๆ ซึ่งผู้ใหญ่จะมองไม่เห็น ซาชิกิวาราชิยังช่วยปกป้องเจ้าของบ้านจากพยันตรายต่างๆ รวมไปถึงสิ่งอัปมงคลที่จะมาย่างกรายเข้ามาภายในบ้านที่ซาชิกิวาราชิอาศัยอยู่ ซาชิกิวาราชิจัดเป็นผีประเภทหนึ่ง และมีพลังที่น่ากลัวของเทพอารักษ์ ซึ่งมีทั้งคุณและโทษ มีเรื่องเล่าว่า หากซาชิกิวาราชิไปอาศัยอยู่ที่บ้านของใคร จะนำโชคลาภมหาศาลและความมั่งคั่งมาสู่บ้านหลังนั้น แต่เมื่อใดที่ซาชิกิวาราชิจากบ้านนั้นไป ทรัพย์สมบัติและความเจริญรุ่งเรืองที่นำมาจะมลายหายไปจนสิ้น การที่ซาชิกิวาราชิจะเลือกอาศัยอยู่บ้านหลังไหนนั้นไม่ทราบแน่ชัด แต่จะชอบเลือกบ้านที่ค่อนข้างเก่า สำหรับบ้านสมัยใหม่ ซาชิกิวาราชิอาจจะเลือกเข้าอยู่บ้าง แต่ต้องไม่มีสำนักงานในตัวบ้าน เพราะซาชิกิวาราชิไม่ชอบกิจวัตรประจำวันที่อึกทึก ผู้คนพยายามที่จะสร้างห้องไว้ให้สำหรับซาชิกิวาราชิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามโรงแรมและสำนักงาน โดยจะเป็นห้องที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาและของเล่น แต่ความพยายามดังกล่าวมักสูญเปล่า อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด ตำนานผีญี่ปุ่น ตอนที่สองกันนะคะ